อยากจะมาอัปเดตกันนะคะว่าในช่วงนี้เนี่ยชอบใช้เครื่องสำอางอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นเครื่องสำอางที่ลิกใช้บ่อยๆ มาแล้วอันนี้แค่ นี้สมาชิกใหม่ จุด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 อันนี้ชื่อน้องกะเพรา สวัสดีค่ะมาเจอกันในช่อง licktga นะวันนี้เราก็จะมาอัปเดตเครื่องสำอางที่ชอบใช้ในช่วงนี้นะคะคลิปนี้คือห่างหายไปนานมากเลยนะก็เลยอยากจะมาอัปเดตกันนะคะว่าในช่วงนี้เนี่ยชอบใช้เครื่องสำอางอะไรบ้างนะคะก็จะเป็นเครื่องสำอางที่ลิกใช้บ่อยๆก็เดี๋ยวขอเริ่มที่อันแรกเลยจะเป็นกันแดด RACHI นะคะอันนี้หลอดที่สองแล้วมันเป็นกันแดดที่ทาแล้วผิวมันดูเนียนสวยอะทุกคนมันทำให้ผิวเรามันดูเรียบเนียนขึ้นแล้วก็หน้าผ่องนะคะแล้วก็ตัวนี้คุมมันนานแล้วก็มันจะไม่ได้แบบว่าปกปิดมากนะมันจะมียังเห็นรอยอยู่บ้างแต่ว่าช่วยอำพรางให้พวกรอยสิวของเราค่ะรอยดำต่างๆอะไรเงี้ยค่ะมันดูเบลอไปนะคะใช้ไประหว่างวันแล้วอะค่ะผิวหน้ายังดูสวยนะเวลาเราใส่หน้ากากอะไรเงี้ยก็เลอะติดหน้ากากน้อย เนื้อจะเป็นแบบนี้ค่ะเนื้อเขาจะนุ่มๆเลยเกลี่ยง่ายแล้วก็พอทาไปแล้วเนี่ยมันจะเนียนไปกับผิวเลยนะคะแล้วก็จะให้ finish ผิวที่ดู matte แบบผิวสวยอะเออเป็นความ matte ที่แบบผิวมันดูเรียบเนียนขึ้นนะคะรูขุมขนอะไรเงี้ยมันก็ดูเบลอนะเหมาะมากในวันสบายๆนะคะเนี่ยเห็นไหมคือพอทาแล้วมันก็จะช่วยปรับให้ผิวมันดูผ่องขึ้นนะแล้วก็อันนี้ลิกใช้แล้วหน้าไม่ลอยไม่เทานะคะแล้วก็ทาแล้วผิวสวยอะ cushion ของ JOVINA นะคะอันนี้คือตลับที่สี่แล้วทุกคนชอบมากคือใช้ตั้งแต่ที่รีวิวไปเมื่อปีที่แล้วอะก็คงยังมีการใช้ต่อไปเรื่อยๆนะคะคือหมดแล้วก็ใช้ตลับใหม่คือลิกชอบงานผิวอันนี้ว่ามันเป็น cushion ที่ทาแล้วผิวสวยแล้วก็สีของเขาเนี่ยมัน match เข้ากับผิวลิกพอดีเลยทาแล้วหน้าดูไม่ลอยแล้วก็ ใช้แล้วหน้าผ่องดีค่ะ เออชอบมากปกปิดดีปกปิดพวกรอยดำรอยสิวข้างแก้มได้เบอร์ศูนย์หก Golden Honey นะคะจะเป็นสีที่เข้มสุดเลยใครที่เฉดสีคล้ายกันนะคะลองดูนะคะของแบรนด์นี้นะคะ JOVINA นะคะอีกอันหนึ่งที่ใช้บ่อยมากนะคะตั้งแต่หยิบมารีวิวก็ยังคงใช้อยู่นะคะนั่นก็คือคอนซีลเลอร์ของ La Glace สีที่ใช้คือสี่ศูนย์สาม Milk Caramel นะคะก็จะเป็นโทนสีที่เข้ากับผิวลิกเลยนะคะแล้วก็ลิกชอบมากเพราะมันเป็นคอนซีลเลอร์ที่เนื้อมีความยืดหยุ่นนะคะคือทาแล้วมันมีความแบบเนียนไปกับผิวแล้วก็ตกร่องใต้ตาน้อยมากใครที่มีริ้วรอยใต้ตาแบบว่าชัดเจนนะคะแบบมีแบบเป็นเส้นๆเหมือนกันอย่างเงี้ยแนะนำอยากให้ลองอันนี้ว่ามันเนื้อมันจะมีความยืดหยุ่นเวลาเราใช้ไปแล้วแบบระหว่างวันมันตกร่องค่อนข้างน้อยเลยทุกคนบางวันก็ไม่เป็นนะใช้ง่ายมากเลยแล้วเนื้อเขามันมีความแบบยืดหยุ่นดีอะใช้แล้วใต้ตามันดูไม่เป็นก้อนๆนะเนียนเข้ากับผิวเราได้แบบดูเป็นธรรมชาติเป็นคอนซีลเลอร์งานผิวที่แบบเหมาะมากกับการใช้ทุกๆวันนะคะจะใช้นิ้วมือก็ได้นะคะหรือว่าจะใช้ฟองน้ำหรือพัฟ cushion ก็ได้นะเติมแล้วก็คือ ใต้ตาก็ดูแบบว่าโอเคขึ้นเลยตอนแรกจะดูคล้ำๆหน่อยก็เป็นคอนซีลเลอร์อีกรุ่นหนึ่งที่ชอบนะคะเพราะว่าเนื้อเขาสบายมากๆเลยแล้วก็ปกปิดได้ดีเลยแล้วก็เฉดสีทำมาดีนะคะวันไหนที่ไม่ได้ใช้พวก cushion นะคะก็จะใช้เป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะเพราะว่าสะดวกรวดเร็วนะคะแล้วก็ลิกจะเอาไว้แบบว่าเติมระหว่างวันด้วยนะคะก็จะเป็นแป้งผสมรองพื้นอันนี้นะคะของ Laura Mercier นะคะสีที่ใช้คือสี สาม ดับเบิลยู หนึ่ง นะคะหรือว่าสีเบอร์สามนะก็จะเป็นเฉดสีแบบนี้นะคะ นี่ใช้จนเป็นหลุมแล้วทุกคนชอบมากเลย เป็นแป้งผสมรองพื้นที่ให้ finish ผิวที่ดูงานผิวสวยมาก คือผิวมีความแบบเรียบเนียนขึ้น แล้วก็เป็นธรรมชาติ ดูไม่หนานะคะ แล้วก็ปกปิดกลางๆ แล้วก็คุมมันได้ดีด้วยนะ แต่ลิจะให้ดูเฉดสีนิดนึง นี่ เนื้อแป้งเขาละเอียดนะคะ เนื้อแบบนุ่มๆละเอียดเลย แล้วก็อันนี้เนี่ยลิเคยรีวิวไว้แล้วนะคะ แบบเต็มๆนะ เพื่อนๆสามารถไปย้อนดูกันได้นะคะ อันนี้เคยทำไปแล้วนะ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่แบบเฮ้ยงานผิวสวยมาก แม้ว่าจะเติมไปหลาย layer ค่ะ แต่ว่าผิวก็ยังดูไม่หนานะ คือเนื้อของเขามันมีความแบบ เนียนไปกับผิวได้ดีอะเออเป็นธรรมชาติดีนะ หลังจากที่ทาแป้งแล้วจะเห็นนะคะว่าผิวมันจะดูมีความเนียนขึ้นแล้วก็ผิว matte แล้วก็มันเป็นความ matte ที่เป็นธรรมชาติอะคือมัน matte แต่ว่าผิวดูไม่แห้ง แล้วก็เหมาะมากที่จะใช้ทุกๆวันนะคะ แล้วก็คุมมันได้ดีนะคะ รุ่นนี้ราคาจะสูงหน่อยแต่ว่าคุ้มค่ามากๆทุกคนคือคุณภาพออกมาทำมาได้ดีมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็มาในส่วนของคิ้วแล้วก็ส่วนของตากันบ้างนะคะ ก็จะยังมีอันที่แบบว่ายังคงใช้อยู่เดิมๆนะคะ มาเริ่มที่ที่ดัดขนตานะคะอ่ะอ่ะ มีคนสนมีคนสนลูก ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของคิ้วแล้วก็ตานะคะ อันนี้ก็ยังคงใช้อยู่นะคะ ที่ดัดขนตาบอกต่อนะ อันนี้พูดถึงบ่อยแล้วนะคะ ใช้มาหลายปีแล้วก็ยังคงใช้อยู่นะคะ คือลิชอบที่เขาออกแบบมาแล้วมันรับกับรูปทรงตานะคะ แล้วก็เวลาหนีบแล้วมันไม่กินโคนขนตาเราอะค่ะ ไม่เจ็บ แล้วก็ดัดแล้วขนตางอนงอนเด้งเลยทุกคน คือแบบชอบมาก ใครที่ขนตาตกๆอะไรเงี้ย อยากจะงัดขนตาให้มันดูงอนขึ้นนะคะ อยากให้ลองของบอกต่ออันนี้นะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ราคาประมาณร้อยกว่าบาท ต่อมาไปที่เขียนคิ้วนะคะ ที่เขียนคิ้วที่ชอบแล้วก็ใช้บ่อยในช่วงนี้นะ จะเป็นของ Coslook นะคะ คือลิชอบที่เขียนคิ้วของแบรนด์นี้มากๆเลย คือชอบตั้งแต่แบบ palette ของเขาแล้วนะ อันนั้นคือใช้ดีมาก หมดไปน่าจะสองตลับแล้วนะคะ คือสีมันแบบสีสวยแล้วก็ติดทนนานนะคะ ซึ่งในช่วงนี้ก็จะชอบใช้เป็นแบบแบบนี้นะคะ ว่ามันพกพาง่ายนะคะ แล้วก็จะมีสองฝั่งเป็นแบบหัวแปรง แล้วก็อีกฝั่งนึงจะเป็นแบบดินสอนะคะ จะเป็นรูปทรงหัวตัดแบบนี้นะ แต่ว่าจะสามารถจะเขียนเป็นเส้นเล็กๆได้นะคะ นี่เป็นหัวแบบนี้ นี่เขียนง่าย แล้วก็สีที่ใช้นี้นะคะ จะเป็นสี เดี๋ยวนะขอดูก่อน สี Deep Brown นะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ก็จะเป็นสีที่เหมาะมากกับใครที่แบบมีผมสีเข้มนะคะ โทนสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะคะ สีธรรมชาติดีอะลิชอบ แล้วก็เขียนง่ายนะคะ เป็นรูปทรงหัวตัด คือเรียกว่า Coslook เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่เขาทำดินสอเขียนคิ้วได้แบบดีมากๆเลยอะเออติดทนแล้วก็สีสวยนะ สีที่ออกมาเนี่ยมันดูเป็นธรรมชาติด้วยนะคะ ไม่เข้มจนเกินไปนะ แปรงหัวปัดของเขาเนี่ยมันเป็นหัวแปรงที่แบบว่าไม่แข็งเลยนะ เวลาปัดแล้วรู้สึกว่ามันไม่เจ็บบริเวณคิ้วของเราอะค่ะ ประมาณนี้นะคะ เรียบร้อย ก็อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่ใช้แล้วชอบมาก แล้วก็ใช้บ่อยในช่วงนี้นะคะ พกพาใส่กระเป๋าไปด้วยนะคะ ก็เป็นที่เขียนคิ้วของ Coslook ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของอายไลเนอร์นะ อายไลเนอร์ที่ชอบในช่วงนี้คือช่วงนี้จะชอบเขียนอายไลเนอร์โทนสีน้ำตาล เพราะรู้สึกว่ามันทำให้ดวงตามันดูมีความแบบว่าละมุนขึ้นนะคะ ดูไม่คมเข้มจนเกินไปนะคะ ที่ชอบก็จะเป็นของนารีนะคะ รุ่นนี้นะคะ Look at Me นะ สีน้ำตาลเลย น้ำตาลธรรมชาตินะคะ นี่จะเป็นหัวแบบนี้ เขียนง่าย รุ่นนี้ติดทนนะคะ เวลาใช้ไประหว่างวันแล้วไม่แพนด้าไม่เลอะบริเวณเปลือกตานะ เคยใช้ออกกำลังกายแล้วก็คือไม่แบบไม่ได้ไหลเลอะใต้ตาอะไรเงี้ยค่ะ ติดทนนานใช้ได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดมือเราเนี่ยไปเผลอเกาๆอะไรแถวๆหางตาอะไรขยี้ตาอะไรเงี้ย มันก็จะมีจางเหมือนกันนะทุกคน นี่สีมันจะเป็นแบบว่าน้ำตาลธรรมชาตินะ วันนี้คือแบบ คือช่วงนี้จะอินกับการเขียนเขียนขอบตาที่แบบน้ำตาลธรรมชาติอะมันจะดูไม่ได้คมมากไม่ได้เข้มมากนะคะ ก็เลยจะชอบใช้รุ่นนี้นะคะของนาลีนะสีน้ำตาลนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นมาสคาร่านะคะมาสคาร่าที่ชอบในช่วงนี้นะ อันนี้คือซื้อตอนไปกรุงเทพในช่วงน่าจะประมาณต้นต้นเดือนกรกฎาคมนะคะ แล้วก็พอซื้อมาแล้วก็ใช้เรื่อยๆเลยนะ ก็จะเป็นมาสคาร่าของ Benefit รุ่นนี้นะ ชื่อรุ่นว่า Roller Lash นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นมาสคาร่าที่ปัดแล้วขนตางอนสวยมาก คือแบบมันงอนเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ปัดแล้วไม่เป็นก้อนด้วยนะคะ มันทำให้ขนตาเราอะมันดูแบบงอนเด้งทั้งวัน แล้วก็ไม่หนักขนตาเลยทุกคนรู้สึกสบายตามาก เป็นมาสคาร่าที่ติดทนนานแล้วก็ล้างออกง่ายนะคะเหมาะมากกับการใช้ในทุกๆวันนะ เช็ดเปลือกตาก็ไม่แสบตาด้วยนะคะ ก็จะมีขายอยู่ว่าตามเคาน์เตอร์ทั่วไปเลยนะ แล้วก็จะมีแบบที่ Sephora ด้วยนะคะ นี่อันนี้นะคะของ Benefit แปรงแต่งหน้าที่ใช้บ่อยแล้วก็พกเดินทางบ่อยๆนะคะ จะเป็นแปรงแต่งหน้าของ ดี ดี ซี อันนี้เลยนะคะ คือเรียกว่าเขาเป็นแปรงที่มันใช้ได้หลากหลายดีนะคะ เพราะว่าบางทีลิก็จะมาปัดแก้ม บางทีก็เอาแบบว่าลงแป้งผสมรองพื้นนะคะ แล้วก็เนี้ยปัดปัดทั่วหน้าเบาๆนะคะ บางทีก็เอามา contour อย่างเงี้ยค่ะเนี่ย light ส่วนเนี้ยบริเวณนี้นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยก็เอามา light ดั้งเงี้ย อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะมาแต่งเปลือกตาก็ได้ คือพกอันเดียวจบเลย ขนแปรงเขานุ่มมากๆเลยทุกคน คือมันนุ่มแบบใช้แล้วละมุนผิวหน้าดี แล้วก็จิกสีได้ดีนะคะ เดี๋ยวอันต่อไปเราไปดูในส่วนของแก้มแล้วกัน เราต้องไปปัดแก้มด้วย ที่ปัดแก้มนะคะที่ใช้บ่อยนะคะ จะมีอยู่สามอันนี้นะคะ ที่ชอบมากๆ จะเน้นเป็นโทนสีที่ดูละมุนนะคะ แก้มดูละมุนปัดแล้วดูเด็กอะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะ ก็จะเป็นสามอันนี้นะคะลิจะให้ดูอันที่ลิใช้บ่อยที่สุดก็จะเป็นอันนี้นะคะ ของ Romance นะ อันนี้เลย สีที่ใช้อันนี้จะเป็นสีเบอร์ศูนย์สี่นะคะ เนี่ยค่ะ คือมันแตะสีดีมากๆเลยนะ แล้วก็ขนแปรงนุ่มมาก นี่ ก็จะชอบปัดแบบเนี้ยค่ะ เติมแบบไว้เติมระหว่างวันด้วยอะไรเงี้ย เนี่ย อืม เนี่ยค่ะ ดีมากเลยนะ ใครอยากได้แปรงสักอันหนึ่งที่เอาไว้พกพาเดินทางอะไรเงี้ย แล้วก็ซื้อมาใช้แล้วคุ้มได้ใช้หลากหลายอะไรเงี้ยนะ อยากให้ลองอันนี้ของ ดี ดี ซี ดีมากนะคะ ชอบมากเลยนะ อ่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีบลัชออนของ Romance นะคะ ที่ได้ประมาณนี้ สีแก้มดูแบบละมุนละมุนนะ เออ ชอบมากเลย เป็นสีที่ปัดแล้วทำให้หน้าเรามันดูแบบดูอ่อนเยาว์ขึ้น ดูสดใสนะคะ เหมาะมากกับการใช้ทุกๆวันนะ สีมันจะไม่ได้จัดจ้านมากนะคะ แต่เวลาปัดแล้วแก้มมันดูละมุนขึ้น ผิวเข้มก็ใช้ได้นะคะ คือมันจะได้แก้มที่ดู แบบละมุนนะทุกคนมีความละเรื่อระเรื่อนะคะ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ชอบ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้บลัชออนโทนละมุนหน่อยอะไรเงี้ยก็ลองดูของโรแมนได้นะคะ เป็นอีกอันหนึ่งที่ใช้ดีเลยแล้วก็ราคาไม่ได้แพงมาก อันต่อมาอันนี้ก็ใช้บ่อยไม่แพ้กันกับอันนี้นะคะ ก็คือบลัชออนของ Peripera นะคะ อันนี้เลยนี่คือเบอร์ศูนย์สองคือสีมันจะไม่ได้ดูออกชัดมากนะ แต่ว่าถ้าเราเพิ่ม layer ไปเรื่อยๆอ่ะสีมันจะค่อยๆชัดขึ้นนะคะแล้วแก้มเราก็จะดูแบบ นัวๆละมุนขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นที่ชอบมากๆเลย แต่ว่าถ้าเกิดใครได้ผิวขาวกว่าลิกเนี่ยลิกคิดว่าใช้แล้วสีน่าจะชัดกว่าลิกนะ เป็นบลัชออนที่แนะนำถ้าเกิดว่าใครชอบแบบโทนแนวแบบปัดแล้วแก้มสดใสดูละมุนละมุนนะคะ แล้วก็ใช้ทุกๆวันได้ลองดูนะสองอันนี้ อ่ะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นบลัชออนถูกและดีที่ชอบอีกอันนึงนะคะ เป็นของ Intuit นะคะ อันนี้เนี่ยสีจะมีความเข้มกว่า สองอันนี้นะคะ แต่ปัดแล้วคือแบบแก้มมันดูแบบป๊อปขึ้นมาเลยทุกคน แล้วก็ดูสดใสขึ้นนะคะ แล้วก็สีแน่นแล้วก็ติดทนนานด้วยนะ นี่ จะเป็นลายอย่างนี้นะคะ เป็นลายกุหลาบนะ สีมันจะชัดกว่านะคะ เนี่ย texture สีชัดกว่า แต่ว่าโทนมันก็ละมุนสวยเหมือนกัน คือแก้มมันจะดูแบบมีความแบบชัดขึ้นนะ ถ้าเทียบกับ สีเอ่อสองสีเมื่อกี้นะคะ อันนี้คือจะชัดกว่านะคะ ประมาณนี้ คือเราก็เติมแก้มไปเรื่อยๆนะ สีแก้มก็คือจะชัดขึ้นกว่าเดิมตอนเนี้ย เออ แล้วก็บางทีอะลิก็จะใช้มาแบบว่าเป็นอายแชโดว์ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะใช้ฝั่งนี้ให้ดูนะ เนี่ยค่ะ ก็ใช้ฝั่งนี้ในการแต่งเปลือกตาได้นะ อย่างที่บอกไปเลยว่าแปรงอันนี้คือใช้แล้วแบบ เฮ้ย คุ้มมากอะมีอันเดียวคือใช้แต่งได้เกือบทั้งหน้าแล้วนะคะ สีบลัชออนนะ ก็จะดูแบบสีชัดขึ้น สีเข้มขึ้นนะคะ แต่ก็ยังอยู่ในโทนที่ยังดูละมุนนะคะ แก้มดูแบบว่าสดใสนะ แล้วก็เหมาะกับการใช้ทุกๆวัน แล้วก็อันนี้ไปออกงานก็ได้นะ ติดทนนานมากๆนะคะ ของ Intuit รุ่นนี้นะคะ Blooming Blush นะ เป็นเบอร์ ศูนย์สี่ นะคะ ต่อมาก็จะเป็นลิปนะคะ ก็จะมีทั้งลิปบำรุงแล้วก็ลิปสติกนะคะ ที่สีแน่นๆชัดๆกบปากคล้ำมิดนะ อันนี้เนี่ยจะเป็น Sleeping Lip Mask นะคะ ของ Neatly นะ ใช้บ่อยมากนะคะ นี่จะหมดแล้วนะ อันนี้คือใช้ตอนกลางคืนก็ได้ค่ะ พอกหนาๆ ตื่นมาปากนุ่มฟูมาก ทาบำรุงก่อนการทาลิปก็ได้ มันช่วยให้การทาลิปแบบเนื้อ matte อะไรเงี้ยค่ะ มันทาได้ง่ายขึ้น แล้วก็เติมเต็มพวกเส้นริ้วรอยเราค่ะ ให้มันดูแบบมีความฟูขึ้น ไม่เน้นร่องปากของเรา แล้วก็นี้ให้ความชุ่มชื้นนานมากๆนะคะ นี่เป็นเนื้อแบบนี้นะคะ นี่แค่ทาอย่างนี้แล้วก็ใช้นิ้วมือนวดๆเนี่ยจะให้ความวาวนิดหนึ่งนะคะ แล้วปากเราจะดูแบบ มีความแบบชุ่มชื้นขึ้น เนื้อไม่หนึบนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นนาน นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ชอบมาก นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลิปบำรุงเหมือนกัน อันนี้ใช้บ่อยมากนะคะ อันนี้เป็นของแบรนด์ Yeurpal นะคะ เป็นลิป Baby Bubble นะคะ นี่ อันนี้คือใช้จะหมดแล้วทุกคนดูดิ ชอบมาก เหลือเท่านี้แล้วนะคะ คือบางทีเราอยู่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ แบบเดินไปเดินมาผ่านห้องน้ำก็คือหยิบมาเติมอย่างเงี้ย หยิบมาแล้วก็เติมเติมเติมอะไรเงี้ยค่ะ คือใช้บ่อยมากแล้วก็ทากลางคืนด้วยนะคะ คือเขาจะให้ความชุ่มชื้นนานนะ แล้วก็โทนสีอะไรคือเขาสีน่ารักดีอะ มันดูเป็นสีโทนแดงธรรมชาติอะทุกคนเห็นปะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้จะไม่ได้กลบพื้นสีปากได้แบบว่ามิดนะทุกคน มันจะยังมีเห็นพื้นปากเรา แต่ว่าทำให้ริมฝีปากเรามันดูแบบเป็นริมฝีปากที่ดูสุขภาพดี มีความชุ่มชื้น แล้วก็โทนสีแดงระเรื่อนะคะ อันนี้ทาข้างล่างให้ดูก่อน นี่ค่ะ คือจะเห็นเลยว่าสีปากลิปมันดูสดใสขึ้นนะ แล้วก็รุ่นนี้คือให้ความชุ่มชื้นนานด้วยนะคะ รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ชอบนะ เพราะว่าทาแล้วปากชุ่มชื้นนานมาก แล้วก็ไว้ใช้ในวันสบายๆ แบบว่าบางทีเราอยู่บ้านไม่ได้แต่งหน้าอะไร แต่อยากให้ปากเราชุ่มชื้นดูสดใสก็จะทานี้นะคะ ยังอยู่ในหมวดของลิปบำรุงนะคะ อันนี้เป็นอันล่าสุดเลยที่ใช้บ่อยที่สุดในช่วงนี้นะคะ นั่นก็คือลิปบำรุงนะคะ หรือว่าลิปบาล์มมีสีของนีเวียนะ เขาจะมีสองสีนะคะ จะเป็นโทนสีแดงกับสีโทนชมพูนะคะ แต่ว่าลิกจะใช้สีนี้บ่อยสุด เพราะว่าคือเม็ดสีเขาแน่นนะทุกคน แบบว่าเป็นลิปบาล์มมีสีที่ทาแล้วกลบพื้นสีปากคล้ำๆของลิกได้ แล้วก็โทนสีเนี่ยเป็นโทนสีแดงที่แบบเหมาะกับการใช้ทุกวัน แล้วก็มันทำให้ปากเรามันดูสดใสขึ้น อันนี้คือเรายิ่งทาซ้ำอะค่ะ มันก็จะได้สีที่ชัดขึ้น แล้วก็กลบพื้นสีปากได้มากขึ้นนะคะ ทาให้ดูก่อนข้างล่างนะคะ เห็นไหมคะ คือกลบพื้นสีปากคล้ำของลิกได้นะคะ แล้วก็รุ่นนี้ทาแล้วให้ความชุ่มชื้นนานด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่ชอบเลยคือเป็นลิปบาล์มที่ติดทนนานนะ เพราะว่าเวลาที่กินข้าวค่ะ จะยังมีสีอะระเรื่อบนปากอยู่นะคะ คือไม่ได้หายไปจนหมดอะค่ะ ใครมองหาลิปบำรุงอะลิปบาล์มมีสีที่สีแน่นนะคะ กลบพื้นสีปากแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นนานนะคะ แล้วก็ติดทนนะ อยากให้ลองอันนี้ของนีเวียดีมากนะคะ อันนี้นะคะก็หลายๆคนน่าจะเห็นลิกพูดถึงบ่อยแล้ว เพราะว่าไม่นับแล้วนะคะว่าใช้หมดไปกี่แท่งนะคะ เป็นลิปของ L'Oreal นะคะ รุ่นนี้นะ Rouge Signature นะคะ ก็สีที่ใช้บ่อยจะเป็นสีเบอร์หนึ่งสี่เก้า เป็นลิปที่ทาแล้วสบายปากมากๆ ให้ความรู้สึกเหมือนเราไม่ได้ทาลิปนะคะ คือเนื้อลิปของเขาเนี่ยมันมีความแบบแนบไปกับริมฝีปากนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นนานด้วยนะคะ แล้วก็สีสวย นี่หัวเขาจะเป็นอย่างนี้นะ หัวแปรง รูปทรงแบบนี้นะคะ เวลาทามันก็จะแบบโค้งรับเข้ากับริมฝีปากของเราด้วยนะ มันบางเบามากเลยทุกคน แต่ว่าสีมีความแบบว่ากลบพื้นสีปากคล้ำๆได้ ทาแล้วสบายปากมากๆเลย แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะไม่ได้แบบทนนานมากนะคะ เวลากินอะไรไปมันก็หลุดออกไปเหมือนกันนะ แต่ก็ต้องคอยว่าเออคอยเติมระหว่างวันนะคะ นี่ค่ะ เป็นสีอย่างนี้ โทนจะออกนูดน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะมีความอมชมพูนิดนึง สีสวยมาก นี่ ทาให้ดูก่อนข้างล่าง เป็นลิปที่ทาแล้วมันแนบไปกับริมฝีปากเลยนะคะ แล้วก็ไม่หนึบเลยสบายปากมากๆ ปากของเราเนี่ยดูชุ่มชื้นนะคะ ไม่ได้แบบว่าแห้งเป็นร่องๆในระหว่างวันด้วยนะ ใครมองหาลิปแบบว่าเนื้อสบายๆเนาะทาทุกๆวันได้แล้วก็ราคาไม่แพงลองดูของ L'Oreal รุ่นนี้นะคะ ต่อมาจะเป็นลิปของ แม็ก นะคะ รุ่นนี้นะคะ อันนี้เป็นสี ห้าสี่สี่ นะคะ ชื่อสีว่า Business Casual นะคะ ก็คือมันจะเป็นสีที่แบบใช้ทุกๆวันได้นะคะ ทาไปทำงานก็ได้นะคะ หรือว่าแบบแต่งแนว everyday ได้หมดเลยคือเนื้อมันจะแบบไม่ได้แมทไปเลย นุ่มๆหน่อยนะคะ แล้วก็ทาแล้วปากชุ่มชื้นด้วยนะ อันนี้จะโทนแบบว่าสุภาพสุภาพนะ แต่ว่าสีมันจะดูสดใสขึ้นกว่า L'Oreal อันเมื่อกี้นะ นี่ อันนี้จะมีความแบบว่าเงาเงากว่านะคะ เนื้อนุ่มมาก เทียบให้ดูกับข้างบนนะคะ อ่า ติดทนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเวลากินอะไรไปมันก็หลุดนะ ตามปกติเลยนะคะ ตามลักษณะของเนื้อแบบนี้นะคะ สองอันสุดท้ายนะคะ จะเป็นลิปที่เนื้อมันจะมีความแน่นขึ้นแล้วก็สีชัดนะคะ ติดทนนานขึ้นนะ จะเป็นสองอันนี้นะคะ ที่ชอบใช้ ให้ทุกคนดูชื่อแบรนด์ละกัน กลัวอ่านชื่อแบรนด์ผิดนะ จะเป็นสีเบอร์ ศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ อันนี้ลิกซื้อมาหลายสีเลยนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวด้วยทุกคน นี่ให้ดูกันก่อนว่าอันนี้เป็นสีที่ใช้บ่อยนะคะ ที่ชอบใช้เนาะ แล้วก็ชอบแพ็กเกจของเขาอะค่ะ เป็นแพ็กเกจที่ดูว่ามันเป็นแบบเหมือนเป็นหลอดยุ่ยทุกคน แต่ว่าหลอดของเขาเนี่ยมีความแบบแข็งแรงดีทนทานเลยนะคะ ไม่กองแกงนะ แล้วก็มันดูเก๋ดีอะ เออ แปลกดีนะ แบบไม่ค่อยเห็นแพ็กเกจอย่างนี้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็สีสวยนะ สีสวยมากนะคะ แล้วก็สีแน่นนะคะ ชอบกลิ่นของเขา มันจะเป็นกลิ่นที่แบบออกกุหลาบกุหลาบ แล้วก็เหมือนอยู่ในสวนป่าทุกคน มันกลิ่นแนวแบบอย่างนั้นอะ สีเขามันจะดูแน่นขึ้นชัดขึ้นนะคะ เนื้อมันจะเป็นแนวแบบมูสมูสแบบกำมะหยี่นะทุกคน ทาแล้วก็จะทำให้เวลาเรา blend ขอบปากแล้วขอบปากมันจะดูฟุ้งๆนัวๆนะ สีสวยมาก จะเป็นออกแนวโทนสีชมพูกุหลาบนะคะ มีติดแดงด้วยนะ มาค่ะ เรามาดูกันนี้สีเบอร์ ศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ สีแน่นมากเลยทุกคน อันนี้ก็กลบพื้นสีปากคล้ำๆได้อยู่นะคะ รุ่นนี้เวลาใช้นิ้วมือในการเกลี่ยเนี่ยจะ สวยเลย เนี่ย เกลี่ยได้ง่าย ถ้าเกิดว่าใครชอบทาลิปแบบขอบปากดูเบลอๆอะไรเงี้ยค่ะ รุ่นนี้ตอบโจทย์เลย เพราะว่าทาแล้วขอบปากดูฟุ้งสวยมาก ทาแล้วสบายปากนะคะ ไม่หนึบด้วย นะ แล้วก็รุ่นนี้ก็ติดทนนานเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดเรากินอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีหลุดบ้าง แต่ว่ายังมีความ stain ของสีให้เห็นอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการว่ากินอะไรไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ก็ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่แนะนำนะ สีสวยมากนะ เดี๋ยวไว้รอดูรีวิวกันนะคะ ลิกซื้อมาหลายสีเลยนะคะ มีอีกหลายสีที่สวยๆเลยนะ เดี๋ยวไงติดตามกันอีกรอบหนึ่ง สุดท้ายนะคะ เป็นลิปที่ใช้บ่อยในช่วงนี้นะคะ แล้วก็เป็นลิปรุ่นใหม่ด้วยนะคะ เป็นลิป Maybelline รุ่นนี้นะคะ นี่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เนื้อมันก็จะมีความแบบ matte นะ แต่ว่ายังมีความแบบวาวๆนะคะ แล้วก็สบายปาก รุ่นนี้จะมีความหนึบนิดนึง แต่ว่าหนึบไม่เท่ากับ Super Stay รุ่นแรกนะคะ แล้วก็สีสวย แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ลิปที่ติดทนนานๆอะไรเงี้ย แล้วก็ติดแมสน้อยนะ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ตอบโจทย์เลยนะคะ แล้วก็ติดทนนานมาก บางทีเราดื่มน้ำหรือว่ากินข้าวทุกคนยังคงเห็นสีอยู่ค่อนข้างชัดเลยนะคะ คือหลุดออกไปน้อยมากนะ นี่ สีแน่นสีชัดมากนะคะ แล้วก็จะมีความวาวๆเงาๆหน่อยนะคะ เนื้อลิปจะไม่ดู matte ไปเลยทุกคน ถ้าเกิดเป็น Super Stay รุ่นแรกเนี่ยมันจะเป็นเนื้อที่มีความ matte กว่านะคะ แล้วก็ทึบกว่า แล้วก็หนึบกว่านะ อันนี้คือเนื้อมันจะมีความหนึบนิดนึง แต่ว่ายังสบายปากนะคะ แล้วก็ติดทนนานมากๆนะ นี่ สีมานี้ แล้วก็เกลี่ยได้นะทุกคนเนี่ย ใครชอบทาว่าเป็น blend หน่อยก็เกลี่ยอย่างนี้ได้นะคะ แบบนี้ แล้วก็กลิ่นหอมด้วยอันนี้ กลิ่นแบบขนมขนมนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะทาให้ดูนะคะ สีมันจะไม่ได้ ดูเหมือนกับตัวแท่งขนาดนั้นนะทุกคนเวลาทาออกมาแล้วนะ ก็ขึ้นอยู่กับพื้นสีปากแต่ละคนด้วยนะคะ แต่ว่าสีนี้ก็เป็นสีที่ลิกชอบ สีสวยมากแล้วก็รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ลิกว่าใช้ไประหว่างวันแล้ว มันไม่ได้ทำให้ปากเรามันดูแห้งเป็นร่องๆนะคะ ไม่เน้นร่องปากด้วยนะคะแล้วก็ติดทนนานมากๆ เขามีหลายสีทุกคนก็ยังไงลองไปสวอตกันได้นะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตกันนะคะ เป็นเครื่องสำอางที่ใช้บ่อยในช่วงนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์บอกกันได้เลยใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็ติดตามได้ทาง YouTube Facebook แล้วก็ Instagram ตามช่องทางด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่มาดูคลิปนี้กัน เราไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ